คุณกำลังฟัง Lumpsum พอดแคสต์ Lumpsum สนับสนุนทุกเป้าหมายชีวิต
สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ SumMoney เล่าเรื่องเงินให้เป็นเรื่องง่ายกับเก๋เก๋ดารินปริญญากุลค่ะ episode นี้นะคะ เก๋มี สาม หลักคิดของคนที่ประสบความสำเร็จแล้วก็กลายเป็นเศรษฐีมาฝากกันนะคะ เป็นแนวคิดเรื่องใกล้ตัวค่ะ แต่ว่าบางคนเนี่ยก็อาจจะนึกไม่ถึงนะคะ ซึ่งบางทีเก๋คิดว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆ แต่ว่าเราทำบ่อยๆ เราคิดบ่อยๆ นี่แหละที่อาจจะเป็นตัวที่ฉุดรั้งเราไว้ไม่ให้ประสบความสำเร็จนะคะ วันนี้เอามาเล่าให้ฟัง สาม เรื่องด้วยกันค่ะเรื่องแรกนะคะ เศรษฐีเน้นสร้างรายได้มากกว่าประหยัดรายจ่ายค่ะ จริงๆแล้วเราทุกคนนะคะ ถูกสอนมาตั้งแต่เด็กๆค่ะว่าเราต้องรู้จักประหยัดแล้วก็อดออม ซึ่งจริงๆมันเป็นเรื่องที่ดีนะคะ เป็นการสร้างนิสัยที่ดี แต่ว่าการประหยัดเนี่ยมันก็เหมือนเหรียญที่มีสองด้านค่ะ ถ้าเกิดเราประหยัดผิดทางนะคะ แทนที่เราจะรวยขึ้น เราอาจจะกลับจนลงก็ได้ค่ะ ซึ่งหลักคิดเกี่ยวกับการประหยัดของเศรษฐีเนี่ยนะคะ มีสามเรื่องด้วยกันที่เขาบอกว่าควรหลีกเลี่ยงนะคะ เพราะว่านอกจากจะไม่ทำให้เรารวยขึ้นแล้วเนี่ยอาจจะทำให้เราจนลงได้อีกด้วย ข้อแรกนะคะ ประหยัดแบบไม่ถูกเรื่องค่ะ หมายถึงประหยัดในเรื่องที่จะทำให้ชีวิตดีขึ้น แต่ดันไปฟุ่มเฟือยในด้านอื่นที่จะทำให้ชีวิตแย่ลงนะคะ ยกตัวอย่างค่ะ บางคนนะคะ ประหยัดการซื้อหนังสือเล่มนึงสามร้อยบาท เพราะว่ารู้สึกว่าแพงค่ะ ทั้งที่หนังสือดีๆบางเล่มนะคะ อาจจะสามารถเปลี่ยนชีวิตเราได้เลย แต่ว่ากลับไปยอมเสียเงินจ่ายค่าเหล้าค่าค็อกเทล หรือว่าค่าบุฟเฟ่ในราคาใกล้กัน หรือว่าอาจจะแพงกว่าซะอีกนะคะเกียย้ำก่อนนะคะว่าในที่นี้เนี่ยเราพูดถึงกรณีที่เรามีเงินจำกัดเนาะแล้วก็ต้องเลือกใช้จ่ายก็ควรใช้ในสิ่งที่เกิดประโยชน์กับชีวิตนะคะแล้วก็ประหยัดในสิ่งที่ฟุ่มเฟือยแล้วก็ไม่เกิดประโยชน์แถมอาจจะเกิดโทษอีกต่างหากแต่ถ้าเกิดใครที่มีเงินมากมายเหลือเฟือสามารถจ่ายได้ทุกอย่างนะคะอันนี้ก็จัดไปจ้าประหยัดข้อที่สองนะคะที่ควรหลีกเลี่ยงนะคะก็คือประหยัดจนไม่กล้านำเงินไปลงทุนค่ะในความเป็นจริงนะคะเศรษฐีทุกคนนั้นเขาร่ำรวยจากการนำเงินไปลงทุนในสินทรัพย์ไม่ใช่การประหยัดย้ำอีกครั้งนะคะว่าการประหยัดนั้นไม่ใช่สิ่งไม่ดีค่ะแต่ว่าเราต้องเลือกประหยัดให้ถูกต้องมีคำเปรียบเทียบอันหนึ่งนะคะที่เก๋ชอบมากเลยค่ะเขาบอกว่าการออมเงินเนี่ยเหมือนกับการเก็บเมล็ดพันธุ์ค่ะถ้าเกิดว่าเราไม่เอาไปปลูกหมายถึงว่าไม่เอาไปลงทุนนะคะมันก็จะไม่งอกเงยหรือเหมือนกับการปลูกต้นไม้นะคะมันจะมีการปลูกต้นไม้สองแบบค่ะคือปลูกให้โตกับปลูกแค่ไม่ให้มันตายนะคะการปลูกให้โตเนี่ยก็คือเราต้องบำรุงรักษามันถ้าเกิดว่าเป็นเงินเนี่ยก็หมายถึงว่าเราต้องเอาไปหาผลตอบแทนนะคะแต่ถ้าเกิดปลูกแค่ไม่ให้มันตายก็คือแค่รดน้ำไปวันๆมันก็เหมือนเราเอาเงินไปฝากออมทรัพย์ค่ะแค่เงินต้นยังอยู่แต่ว่าไม่มีดอกผลนะคะดังนั้นอย่าประหยัดจนไม่กล้าลงทุนแต่ว่าตรงนี้ก็มีเงื่อนไขนิดนึงนะคะว่า ก่อนที่เราจะลงทุนอะไรเนี่ยเราต้องมีเงินออมเผื่อฉุกเฉินก่อนนะสมัยนี้อาจจะต้องหกเดือนถึงสิบสองเดือนของค่าใช้จ่ายนะคะเกินจากนั้นเนี่ยค่อยเอามาคิดวางแผนในการลงทุนและก็ความกล้าในการลงทุนนะคะตรงนี้ขีดเส้นใต้หลายๆเส้นเลยนะคะว่ามันต้องอยู่บนพื้นฐานของการมีความรู้มีความเข้าใจในสิ่งที่จะไปลงทุนด้วยไม่อย่างนั้นนะคะนอกจากเงินจะไม่งอกเงยแล้วเนี่ยอาจจะยังต้องสูญเสียเงินต้นที่เราอุตส่าห์เก็บหอมรอมริบมาทั้งชีวิตอีกด้วยนะคะตรงนี้เป็นสิ่งที่ต้องระวังค่ะประหยัดที่สามนะคะที่เราควรหลีกเลี่ยงก็คือประหยัดโดยที่เราไม่คิดว่าจะเสียประโยชน์อะไรบ้างลองคิดดีๆนะคะว่าการประหยัดไม่ได้มีแต่ทางได้นะคะทางเสียเนี่ยมันก็มีด้วยเหมือนกันดังนั้นก่อนที่จะประหยัดในเรื่องไหนนะคะอยากให้ทุกคนลองถามคำถามกับตัวเองค่ะว่าการประหยัดครั้งนี้ทำให้เราเสียอะไรบ้างหรือไม่ยกตัวอย่างนะคะอย่างเช่นการยอมเสียเวลาต่อราคาสินค้าหรือว่าเดินหาของที่ถูกกว่าเป็นเวลาหลายชั่วโมงนะคะตัวเก๋เองเนี่ยก็เคยเป็นบางทีเรายอมไม่ได้ในการที่เราจะต้องจ่ายแพงกว่าสักห้าบาทสิบบาทก็ไม่ยอมนะคะยืนต่ออยู่นั่นแหละหรือว่าฉันไปหาร้านอื่นก็ได้ที่อาจจะถูกกว่านะคะมันก็อาจจะประหยัดเงินได้นิดหน่อยแล้วก็ได้ความสะใจนะคะแต่ว่าเวลาที่เสียไปเนี่ยถามว่าเราเอาไปทำอะไรได้บ้างถ้าเกิดเป็นเศรษฐีหรือคนที่เขาประสบความสำเร็จนะคะเขาก็จะบอกว่าสามารถเอาไปอ่านหนังสือเอาไปหาความรู้หรือแม้แต่เอาไปคิดแผนในการสร้างธุรกิจก็ยังได้นะคะซึ่งจะบอกว่าคนที่เป็นเศรษฐีเนี่ยเขาก็จะหวงแหนเวลามากกว่าเงินนะคะถ้าเกิดว่าสามารถใช้เงินซื้อเวลาได้เนี่ยเขาก็จะใช้ค่ะแต่เวลาที่ได้มาเนี่ยก็ต้องเอาไปใช้ให้เป็นประโยชน์นะคะเอาไปทำอะไรที่มันเกิดประโยชน์กับชีวิตมากกว่านั่นเอง นี่ก็คือหัวข้อแรกนะคะว่าด้วยเรื่องสามความประหยัดที่ควรหลีกเลี่ยงเก๋ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าการประหยัดเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็การที่เราจะลืมตาอ้าปากได้เนี่ยมันก็ต้องเริ่มจากการประหยัดค่าใช้จ่ายนั่นแหละแต่ก็ต้องประหยัดให้ถูกเรื่องนะคะไม่อย่างนั้นก็อาจจะเกิดผลเสียได้ค่ะใครที่ประหยัดผิดทางอยู่ก็อาจจะลองเอาไปปรับใช้นะคะตัวเก๋เองเนี่ยก็ทำผิดทางมาแล้วทุกข้อเลยค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็พยายามที่จะปรับตัวเองอยู่เหมือนกันค่ะเรื่องที่สองนะคะเศรษฐีเน้นพัฒนาจุดแข็งมากกว่าโฟกัสจุดอ่อนค่ะลองสังเกตดูนะคะคนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะหาทางปิดจุดอ่อนของตัวเองมากกว่าที่จะไปมุ่งพัฒนาจุดแข็งนะคะอาจจะเป็นการหล่อหลอมของสังคมเราค่ะเพราะว่าตั้งแต่เด็กๆเนาะเวลาที่เราเรียนเนี่ยระหว่างวิชาที่เราได้เกรดสี่กับวิชาที่เราได้เกรดสองหรือว่าเกรดหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องไปโฟกัสวิชาที่เราได้เกรดไม่ดีได้คะแนนน้อยๆเพื่อที่จะพัฒนาวิชานั้นให้เราเก่งขึ้นนะคะแทนที่เราจะไปพัฒนาวิชาที่เราเก่งอยู่แล้วให้มันเก่งสุดๆไปเลยนะคะแต่ถ้าเกิดเป็นประเทศจีนนะคะน่าจะเป็นประเทศที่เห็นชัดที่สุดการฝึกเด็กของเขาเนี่ยก็คือว่าถ้าเกิดเด็กคนนั้นเก่งด้านไหนแล้วเนี่ยเขาก็จะให้เรียนด้านนั้นไปเต็มๆเลยค่ะที่เห็นได้ชัดเจนเลยก็คือเรื่องของกีฬานักกีฬาของจีนนะคะเขาก็จะฝึกกันตั้งแต่เด็กๆอย่างเช่นยิมนาสติกที่จีนครองเหรียญทองอยู่ตลอดเนี่ยก็เพราะว่าเขาเอาเด็กมาฝึกตั้งแต่ตัวเล็กๆนะคะ คนเราอาจจะรู้ในหลายๆเรื่องถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะแต่ว่าเก่งสุดๆเนี่ยเรื่องเดียวก็พอก็สามารถทำมาหากินได้แล้วนะคะยกตัวอย่างอย่างเช่นแจ็คหม่าเนี่ยนะคะเขาขายของเขาทำธุรกิจเก่งมากแต่ว่าเรื่องของกีฬาเรื่องของภาษาเขาอาจจะพื้นๆนะคะซึ่งมันก็ไม่มีใครสนใจค่ะเพราะว่าทุกคนสนใจแต่จุดเด่นของเขาที่มันทำเงินได้หรือว่าถ้าเป็นคนไทยนะคะอย่างเช่นอาจารย์เฉลิมชัยค่ะก็วาดภาพเก่งสุดๆเลยนะคะแต่ใครจะไปรู้แกอาจจะอ่อนคณิตศาสตร์หรือว่าวิชาพละก็ได้ซึ่งมันไม่สำคัญเลยตรงนี้ไม่ใช่ข้อเท็จจริงนะคะเกียรติสมมุติให้ฟังเพราะว่าไม่มีใครสนใจว่าอาจารย์เฉลิมชัยจะเก่งคณิตศาสตร์ไหมจะเก่งวิชาพละหรือเปล่านะคะเพราะว่าแค่แกวาดรูปเก่งเนี่ยมันก็สามารถหาเงินได้มากมายอยู่แล้วนะคะมีคำกล่าวค่ะว่าการจะอยู่ในอาชีพใดก็ตามนะคะถ้าเกิดว่าเราสามารถเป็น top ไฟว์ ในอาชีพนั้นได้คือเจ๋งที่สุดนะคะแบบว่าถ้าเกิดนึกถึงเรื่องนี้จะต้องมีชื่อเราอยู่ในนั้นก็จะเป็นคนที่ไม่มีวันอับจนค่ะเรื่องสุดท้ายนะคะเศรษฐีเก่งการปฏิเสธพอๆกับการตอบตกลงค่ะเพราะว่าการตอบตกลงในเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะก็เท่ากับเป็นการปฏิเสธในอีกเรื่องนึงค่ะอย่างเช่นถ้าเกิดเพื่อนชวนเราไปปาร์ตี้นะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเรามีคอร์สที่เราอยากเรียนเรามีหนังสือที่เราอยากอ่านเรามีโปรแกรมออกกำลังกายควบคุมอาหารที่เรากำลังทำอยู่นะคะถ้าเกิดว่าเราตอบตกลงไปปาร์ตี้ก็เท่ากับว่าเรากำลังปฏิเสธการเข้าเรียนการอ่านหนังสือหรือว่าการอยู่ในโปรแกรมออกกำลังกายหรือว่าควบคุมอาหารนั่นเองหรือแม้แต่บางโอกาสโอกาสบางอย่างที่เข้ามาในชีวิตของเรานะคะการตอบตกลงเนี่ยมันก็ไม่ใช่จะมีแต่ด้านดีอย่างเดียวบางทีการตอบปฏิเสธอาจจะดีกับเรามากกว่านะคะสตีฟ จ็อบส์เนี่ยถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีของการเป็นนักปฏิเสธค่ะเพราะว่าเขาจะเลือกเฉพาะสิ่งที่สำคัญถึงจะทำให้เขาประสบความสำเร็จนะคะ iPhone เนี่ยเป็นโทรศัพท์ที่ตัดปุ่มทุกอย่างทิ้งไปหมดค่ะเหลือแค่ปุ่มโฮมแค่ปุ่มเดียวมันจึงขายดีเป็นเทน้ำเทท่านะคะแล้วก็ผลิตภัณฑ์ของ Apple เนี่ยจริงๆแล้วก่อนที่สตีฟ จ็อบส์จะกลับมาในรอบสองเนี่ยมันมีเป็นร้อยอย่างเลยนะคะแต่ว่าพอสตีฟ จ็อบส์กลับมาบริหารเขาตัดทุกอย่างทิ้งหมดค่ะเหลืออยู่แค่ สามถึงสี่ อย่างเท่านั้นนะคะก็เลยทำให้ Apple เนี่ยประสบความสำเร็จมาจนถึงทุกวันนี้ถึงแม้ว่าตอนนี้ Steve Jobs จะไม่อยู่แล้วก็ตามนะคะตัวของแจ็คหม่าเองค่ะก็เคยให้สัมภาษณ์นะคะว่าเขาเนี่ยต้องตอบปฏิเสธนะคะวันนึงเนี่ยหลายร้อยดีลเลยค่ะเพราะว่าต้องเลือกดีลที่ใช่เท่านั้นถ้าเกิดว่าโอกาสเข้ามาแล้วคว้าไว้ทุกอย่างไม่โฟกัสเรื่องใดเรื่องนึงที่สำคัญจริงๆเนี่ยก็อาจจะเกิดผลเสียมากกว่าผลดีค่ะการตอบปฏิเสธคนอื่นนะคะบางครั้งก็คือการตอบตกลงกับตัวเองค่ะเพราะว่าเราทุกคนนั้นมีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากันนะคะการตอบรับกับอย่างหนึ่งก็เท่ากับว่าเราอาจจะต้องปฏิเสธอีกอย่างหนึ่งซึ่งในเรื่องของการปฏิเสธสิ่งที่ไม่ดีแล้วก็เอาเวลาไปทำเรื่องที่ดีกับชีวิตนะคะอาจจะปฏิเสธง่ายค่ะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นโอกาสต่างๆที่เข้ามาล่ะเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราควรที่จะปฏิเสธโอกาสไหนนะคะคำตอบนะคะอยู่ที่เป้าหมายในชีวิตของเราค่ะยิ่งถ้าใคร มีเป้าหมายในชีวิตชัดเจนมากเท่าไหร่นะคะการปฏิเสธสิ่งที่ไม่ใช่ก็จะง่ายขึ้นเท่านั้นแต่ถ้าเกิดว่าเป้าหมายในชีวิตเรายังไม่ชัดเนี่ยเราก็อาจจะต้องรับทุกโอกาสที่เข้ามาเพื่อหาดูว่าเราชอบอะไรมากที่สุดนะคะก็อยู่ที่ว่าตอนนี้ชีวิตของคุณหรือว่าชีวิตของเก๋เองก็ตามนะคะอยู่ที่ stage ไหนค่ะแล้วก็เราจะสามารถปฏิเสธโอกาสที่เข้ามาได้มากน้อยแค่ไหนนะคะเก๋ขอสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับ สาม หลักคิดของเศรษฐีที่วันนี้คุณรู้แล้วนะคะแล้วก็ขอให้เอาไปลองปรับใช้กันนะคะข้อแรกค่ะเศรษฐีจะเน้นสร้างรายได้มากกว่าประหยัดรายจ่ายนะคะข้อที่สองค่ะเศรษฐีจะเน้นพัฒนาจุดแข็งมากกว่าโฟกัสจุดอ่อนและสุดท้ายข้อที่สามนะคะเศรษฐีจะเก่งในการปฏิเสธพอๆกับการตอบตกลงค่ะวันนี้หวังว่าทุกท่านน่าจะได้ไอเดียเอาไปฝึกคิดแล้วก็เอาไปปรับใช้ให้ชีวิตดีขึ้นนะคะใครที่ชอบเนื้อหาวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเอาไว้ฟังเองหรือว่าจะแบ่งปันให้เพื่อนๆก็ได้นะคะแล้วก็เก๋ฝากกดไลค์กด subscribe เพจแล้วก็ช่อง YouTube ของ Lumpsum ด้วยนะคะเพื่อให้ทุกท่านไม่พลาดเรื่องราวดีๆของการพัฒนาตัวเองในทุกมิติค่ะหรือใครที่อยากรู้เรื่องราวอื่นๆเพิ่มเติมนะคะก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ได้ถ้าไม่เกินความสามารถนะคะเก๋ก็จะพยายามทำคอนเทนต์มาให้ได้อ่านหรือว่าให้ได้ฟังในพอดแคสต์กันค่ะสำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาของ SumMoney แล้วค่ะเก๋ๆลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ใน episode หน้าขอให้ชีวิตในวันนี้ของทุกคนดีขึ้นกว่าเมื่อวานนะคะสวัสดีค่ะ